แบงค์สิบบาทรุ่นเก่านะครับ แบงค์สิบบาทอันนี้เพื่อนๆใครมีก็ เก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวก็มีราคาสูง ก็ปัจจุบันนี้ แบงค์อันนี้นี่หายากแล้วนะครับ แบงค์ สิบบาท เก่า ของรัชกาล ที่เก้านี้ ผมเก็บมาตั้งนาน เก็บมา ได้เกือบ สามสิบปีมาแล้ว ก็วันนี้ก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู แบงค์อันนี้นี่ พี่ๆเขาก็บอกว่า เขาจะซื้อ ล้านกว่า ประมาณ ล้าน ห้าแสนอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะขายได้อย่างที่พี่เขาบอกว่าเขารับซื้อ หรือไม่ได้ครับ ก็ เพื่อนๆใครมีก็ เก็บเอาไว้ก่อนนะครับ เก็บเอาไว้ก่อน ถ้าเราแน่ใจว่าเออ ขายได้จริง มี พี่คนไหนเขาซื้อจริง อย่างที่พี่เขาว่าเราค่อยเอาไปขายนะครับ เราอย่าเพิ่งเอาไปขาย ถูกๆนะครับเพราะว่า แบงก์อันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เขาไม่ผลิตมาให้ เราใช้หมุนเวียนแล้วแล้วนะครับ แบงก์อันนี้ เดี๋ยวนี้นี่ แค่เก็บเอาไว้ สะสมเอาไว้ได้ดู ว่าเป็นแบงก์เก่าแล้วเท่านั้นนะครับ แบงก์สองแบงก์อันนี้นี่ผมเก็บไว้ในกระเป๋า มานานมากเลย ก็รอยอันเนี้ยคือรอยที่พับเอาไว้ ในกระเป๋านะครับ เพิ่งไปหามาเจอ อยู่ในกระเป๋า เพราะว่า ตอนที่ผมเก็บไว้ในกระเป๋านี่ กระเป๋าที่ผมใช้ อันเดิมนี่ ผมไม่ใช้แล้วนะครับเพราะว่าเก่าแล้ว ก็เก่าแล้วผม ก็เลย ใช้ กระเป๋าอันใหม่ไปแล้วก็อันเก่าก็เอาเก็บเอาไว้ ก็เห็นพี่ๆเขาก็มารีวิวว่า แบงค์อันนี้นี่ พี่ๆเขารับซื้อ ล้านกับห้าแสนอะไรเงี้ย แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะซื้อจริงหรือไม่จริง ผมก็มีสองใบเก็บ มานานแล้ว ก็เอามาให้เพื่อนๆได้ดูว่า แบงค์เก่าๆอย่างเงี้ย เราต้องเก็บเอาไว้ เพราะว่า ในเวลาเนี้ย หรือปัจจุบันนี้ ไม่มีมาให้เรา ใช้หมุนเวียนแล้วนะครับ ก็เอามารีวิวแค่นี้นะครับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามา ชมในครั้งนี้ขอให้โชคดีนะครับ